ปวดหลัง ปวดขา เราก็ปวดเข่าด้วย เดินนานๆเนี่ยก็ไม่ค่อยไหวค่ะ มันเจ็บไปหมด ชื่อเมย์ค่ะ อายุ สี่สิบ ปี เป็นพนักงานธนาคารค่ะ เวลาที่เราต้องเดิน ต้องยืนนานๆ เวลาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันเจ็บไปหมด มันทรมานมาก เจ็บจี๊ดเลยบางที ก็หลังจากที่ทานโบมิโกไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเออเราดูแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนที่เราปวดหลังมากๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยปวดแล้วนะคะ พี่มั่นใจตัวนี้มาก เพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีแป้ง ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ และมีคอลลาเจนถึง หนึ่งแสน มิลลิกรัมเลยค่ะ มีแคลเซียมเนี่ยเทียบเท่ากับการทานนมนะคะ สี่ แก้วเลยค่ะ แล้วก็มีมัลติวิตามินด้วย ช่วยบำรุงนะคะ ทั้งผิวผมเล็บนะคะ แล้วก็เรื่องข้อต่อเรื่องกระดูกนะคะ ได้ดีมากๆเลยโบมิโกเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ครบจบในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะ